สวัสดีค่ะ สวัสดีกับดิฉันในรายการช่องฉันนะคะ จากมาดามบ้านนา วี เอส คาบลูมนะคะ มาดามข่อยกับบ่ฮู้ดอกค่ะว่าหมายถึงอีหยังแต่ว่าคนเอิ่นกัน มาดามมาดามมาดามกันเลยเกิดกัน มันม่วนนะคะ มันม่วนเนาะก็คือแบบว่าเอิ่นให้ม่วนมันก็ม่วนเอิ่นให้บ่ม่วนมันก็บ่ม่วนนะคะมื้อนี้นางก็สิมาในหัวข้อเรื่องคิดยังไงกับข่าวของครูอ้อยนะคะเฮาเป็นคนธรรมดา แต่ว่าเฮาบ่ เฮาบ่ธรรมดาก็คือเฮาอ่าเขาเอิ้นว่าหยังก็ค่ะติดตามข่าวนะคะ ติดตามข่าวตลอดเวลาเฮาบ่ให้บ่ว่าข่าวอีหยังก็ตามแต่นะคะ เพราะว่าเฮาเป็นเฮาเสพข่าวในโลกโซเชียล แม่นบ่คะข่าวอีหยังเด้งๆข่าวอีหยังดังๆข่าวอีหยังที่แบบว่ามาแรงเนี่ยเฮาต้องฮู้ก่อนเฮาต้องฮู้ทันทีนะคะฮู้แล้วเฮ็ดจังไดเก็บมาพิจารณาแล้วมาฟังกันนะคะ อ่านอกอะอ่าเอ่อเป็นหยังคือเป็นหยังคืออ่านต้องอ่านหนังสือพิมพ์ ทั้งๆที่บ่เกี่ยวกับเจ้าของเลยเป็นเป็นเกี่ยวกับข่าวของอ่านักการเมืองการเมืองเฮาบ่ได้อ่านเพื่อที่สิอันนี้นะเฮาอยากฮู้ว่าเขาคุยอีหยังกันนะคะเฮาอยากฮู้ว่าเขาคุยอีหยังกันให้มันทันโลกนะคะเนาะบางคนก็บอกว่าโอ้บ่ต้องฮู้บ่ต้องทันมันดอกแค่คู่มือนี่ก็สิตายแพงแล้วนะคะอันนั้นก็สร้างเจ้าความคิดใครความคิดมันความชอบใครความชอบมันความชอบดิฉันก็คือ ฮู้ทุกอย่างนะอยากฮู้ทุกอย่างอยากเรียนรู้ทุกอย่างรู้หมดรู้อะไรไผเฮ็ดอิหยังอยู่หมองมองได้ซอกได้มุมได้ คู่มือนี่มันง่ายนะคะทุกวันนี้มันง่ายเราไม่ต้องขับลงขับรถไปดูเขาถึงบ้านนะคะความเป็นโลกโซเชียลเฮาเบิ่งกันทางเฟซ ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะปวดขี้ปวดเยี่ยวปวดนั่นปวดนี่ฝนจะตกหิมะจะมาหูเบิร์ดนะคะนี่คือสิ่งที่โลกโซเชียลเฮากำลังเป็นอยู่คู่มือนี้นะคะดิฉันค่ะ ดิฉันคนแรกเลยติดนะ <laughs> ติด <laughs> เนาะอ่ะพี่น้องมันสิยาวหัวข้อมือนี้นะคะ ดิฉันคือทำตัวเป็นนักข่าวดิฉันอยากเป็นนักข่าวที่ดีแล้วก็มีช่องเป็นของเจ้าของนะคะดิฉันก็เลยต้องมีใบอ่านข่าวอันนี้ใบอ่านข่าวคืออะไรคะเนี่ย ขนมปังนะคะขนมปังวันนี้สองร้อยห้าสิบเจ็ดทำท่าใบอ่านข่าวนะคะแต่หัวข้อเรามีอยู่ในนี้แล้วคำตอบเราก็มีอยู่ในนี้แล้วนะคะในมือนี้ก็คือทำท่าถือไปสำหรับพี่น้องเนาะอ่ะก็คือคิดกันอย่างไรกับข่าวของครูอ้อยช่วงนี้กำลังมามาแรงนะคะหลายต่อหลายคนคือสิคิดเนาะอุ้ยอีนี่มันอยากดังมันเลยเอาข่าวครูอ้อยมาอ่ะ มาสร้างกระแสนะคะมันเลยเอาข่าวครูอ้อยมาอ่ะมาอัดคลิปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันอยากดังนะคะนางเลยบอกว่าขอถามจักคำแน่นะคะถ้าข่อยดังก็ดีนะคะข่อยก็จะแบ่งปันสิ่งดีๆต่อไปนะคะแต่ว่าคนเฮามันแตกต่างกันนางอยากบอกว่าบางคนดังเพราะอีเปี้ยวนะคะ ถ้าเจ้าอยากดังเจ้าก็ต้องดังในในสิ่งที่มันดีๆนะบ่ต้องดังก็ได้ดอกพี่น้องนางอยากบอกนะว่าจำเป็นต้องดังแค่เราเป็นตัวของเราเฮามีความดีในตัวของเฮานะคะบ่ต้องตามกระแสบ่ต้องเอากระแสมาสร้างมาให้เจ้าของดังให้เจ้าของเลือดรู้ดังไปแล้วได้อะไรดังไปตายบ่เป็นติคะดังก็ตายได้รวยก็ตายได้จนก็ตายได้นะคะ นางอยากบอกแค่นี้เนาะเป็นหยังนางคือมาออกมาเว้าเรื่องครูอ้อยอ่านะคะก็คือนางกำลังมาฝึกฝน ฝึกฝนการยอมรับกับคำคอมเมนต์นะคะ ครูอ้อยเนี่ยมีทั้งคนฮักมีทั้งคนซังนางคือกันนางก็มีทั้งคนฮักมีทั้งคนซัง ที่เฮาออกมาอัดคลิปสดอัดไลฟ์ นะคะออกทั้งโลกโซเชียลแบบสาธารณะเนี่ย มันเป็นการท้าทายนะคะท้าทายคำคอมเมนต์ของคนนะคะคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์บ่ดีเฮาต้องเปิดใจยอมรับกับสิ่งที่มันสิเกิดขึ้นถ้าเฮาได้ตัดสินใจลงไปแล้วนะคะว่าคำคอมเมนต์สิออกมาแบบใดนางอยากบอกวิธีของนางคือถ้าคำคอมเมนต์ลบๆที่บ่ดีที่แบบว่าเฮาอ่านแล้วเฮารู้สึกแย่นางสิเขาบ่เข้าไปอ่านแล้วก็สิบ่เข้าไปตอบรอจักวันสองวันสามวันสี่วันหรือว่าจนเฮาทำใจได้เฮาจะค่อยเข้าไปเบิ่งเข้าไปอ่านนะคะเนาะมื้อนี้ก็นางก็มาฝึกฝนวิชาของเจ้าของก็คือกันมาฝึกฝนวิชาโดยการทำการยอมรับกับคำคอมเมนต์นะคะข่าวของครูอ้อยเนาะก็คือหลายต่อหลายคนที่เมื่อคืนนางก็เบิ่งข่าวครูอ้อยทาง YouTube เพราะว่านางเฮ็ดงานทาง YouTube นะคะ ก็หลายคอมเมนต์ที่มีทั้งดีแล้วก็มีทั้งบ่ดีนะคะนางก็ฟังแล้วแล้วก็ไปอ่านถึกสะกิดใจคำคอมเมนต์นึงที่เขาบอกว่า อ่าอิหยังก็เข็มทิศอ่าของครูอ้อยนี่แหละค่ะเพราะนางว่ามันลูกศิษย์เนาะค่ะคือนางเป็นคนธรรมดาแต่ว่าเอาข่าวครูอ้อยมาบอก บอกว่าทำไมต้องให้คนอื่นมาเปลี่ยนชีวิตตัวเองเปลี่ยนเองไม่ได้เหรอทำไมต้องไปเข้าคงเข้าคอร์สนะคะหลายสิ่งหลายอย่างเนาะนางอยากบอกมือนี้นะคะ ถ้าคนที่จิตแข็งถ้าคนที่ฝึกจิตเป็นถ้าคนที่ บ่อ่อนไหว บ่ต้องไปหาผู้ใดให้มาซอยแต่ว่ามีอยู่หลายต่อหลายคนนะคะหลายต่อหลายคนต้องเพิ่งคนคือว่าต้องหาที่พึ่งทางใจนะคะหาที่พึ่งทางใจ คนใดที่เว้าให้กำลังใจคนใดที่ให้ประสบการณ์ดีๆคนใดที่เขาแบบว่า แนะนำแนะนำการใช้ชีวิตที่ดีเขาก็ไปหาแม่นบ่คะเขาก็ไปแล้วพอเขามีเงินขึ้นร่ำรวยขึ้น ก็ต้องมีกระแสนั่นนี่นั่นหาว่าฉ้อโกงจังสันจังซี่แต่นะสำหรับความคิดของนางในจุดกลางมันนี่ความคิดส่วนตัวนะคะก็คือ การแบ่งปันสิ่งดีๆเนี่ยบ่ว่าสิเป็นคอร์สบ่ว่าสิเป็นเสียเงินหรือบ่เสียเงินก็สร้างเขามาแบ่งปันดีที่สุดอันคนที่บ่เฮ็ดอีหยังแล้วออกมาเว้าให้เขาเนี่ยนางอยากบอก เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีบ่นะคะก็คือแบบว่าคนเฮามันคิดต่าง ครูอ้อยนางบ่ได้ฮู้จักเราเป็นการส่วนตัวนะคะบ่ได้ฮู้จักครูอ้อยเป็นการส่วนตัวนะคะแต่ว่านางอยากบอกว่า ความคิดความอ่านของคนแตกต่างกันครูอ้อยบอกว่าครูอ้อยมีความสามารถด้านนี้อยากให้คนเห็นทางอยากให้คนเห็น ชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้นะคะครูอ้อยก็เลยออกมาเปิดคอร์สเปิดอะไรเป็นนางอยากบอกว่าการเสียเงินกับการได้ของฟรีมันแตกต่างกันนะคะเปิดคอร์ส เปิดคอร์สเนี่ยคุณอยากคุณอยากเรียนเต็มที่พอคุณได้เสียเงินไปคุณเสียดายเงินแต่ว่าของฟรีนี่คุณสิบ่เห็นค่าเลยของฟรีคุณจะไม่เห็นค่าย่างเข้าไปอะไรเนี่ย ของฟรีฉันบ่ได้เสียเงินเข้าก็ได้ออกก็ได้แต่ว่าถ้าถ้าคุณได้เสียเงินแล้วอีหยังก็ตามแต่คุณต้องเฮียนคุณต้องให้ได้วีซ่านั้นกลับมา เสียเงินเงินบาทหนึ่งก็มีค่าถ้าเราได้เสียเงินไปเราจะเห็นค่าของเงินและเห็นค่าสิ่งที่เราจะได้กลับคืนมานะคะ นี่แหละค่ะเนาะกะสำหรับความคิดของนางโดยส่วนตัวก็คือการแบ่งปันสิ่งดีๆแนะแนมแนวทางดีๆที่เขาได้ประสบการณ์มาอย่างนางเฮ็ดคู่มือเนี่ยนะคะอย่างนางเฮ็ดคู่มือเนี่ยเอาประสบการณ์มาเว้าเอาประสบการณ์จริงจากของมาเว้าแน่ผสมผสานกับอ่าอ่าเว้าเล่นแน่เว้าอีหลีแน่นะคะแต่นางอยากบอกว่าท่านเป็นคนสืบสืบข่าวเสพข่าวนะคะเฮาเป็นคนเสพข่าวโลกโซเชียล เสพข่าวเสพให้เป็นนะคะ ถ้าสมมติว่าข่าวนี้บ่เข้ากับเจ้าเจ้าก็ฟังแล้วพิจารณาเป็นหยังคือบ่เข้ากับเจ้าแล้วก็ถามเจ้าของมันเกี่ยวกับตัวเองหรือเปล่ามันใช่กับตัวเองหรือเปล่านะคะ เฮาต้องเสพข่าวให้เป็นละกะนางอยากบอกถ้าสิคอมเมนต์อีหยังสำหรับตัวนางเอง ถ้าสิคอมเมนต์อีหยังถ้าสิอ่าเว้าอีหยังก็คิดถึงเจ้าของก่อนคำคอมเมนต์นั่นถ้าเว้าออกไปถ้าเขียนออกไปแล้วคนฟังเขาสิรู้สึกจังใดถ้าเราเป็นเขานะคะเอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะค่ะเนาะอ่านี่แหละค่ะ อ่าคิดกันอย่างไรกับข่าวครูอ้อยก็สามารถออกความคิดเห็นได้นะคะเพราะว่าคำคอมเมนต์นั่นสิลบหรือว่าบวกแต่ว่าสำหรับตัวนางเองนางคิดว่ามีแต่บวกบวกนะคะเพราะว่าคนที่มาชมเฟซนางเนี่ยมีแต่คนคิดบวกทั้งนั้นนะคะมีแต่คนคิดบวกคิดดีแนะนำแนวทางดีๆให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะแล้วคลิปนี้นางสิเอาลง YouTube นำแล้วนางก็หนึ่งการฝึกฝนของนางก็คือเอาลงสิ่งที่เฮาบ่เคยเฮ็ด คลิปเนี่ยนางอัดปุ๊บนางเอาลง YouTube แล้วนางรอฟังบัดนี้รอเบิ่งว่า คำคอมเมนต์แบบใดสิคะมานางตื่นเต้นกับคำคอมเมนต์ทุกคลิปนะคะเพราะอีหยังเพราะว่าคำคอมเมนต์เฮ็ดให้เฮาเป็นคนแข็งแกร่งขึ้นนะคะคำคอมเมนต์ดีเฮาสิรู้สึกบ่เฮาสิรู้สึกเฉยๆเฮาสิรู้สึกขอบคุณนะคะเฮาสิรู้สึกขอบคุณแต่ว่าถ้าคำคอมเมนต์แย่ๆติดลบมาเฮาสิรู้สึกสะกิดใจเพราะว่าบ่มีผู้ใดต้องการให้คนมาขัดใจเฮาดอกอยากให้แต่คนลอยนำเจ้าของแต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปบ่ได้นะคะความเป็นจริงแล้วก็คือคนเราคิดต่างเขาสามารถออกความคิดเห็นที่แตกต่างได้เฮาบ่ต้องเครียดนะเฮายังออกความคิดเห็นแบบต่างๆได้นะคะถ้าสิไปเอาความคิดเห็นของทุกๆคนแล้วเราเกิดมาทำไมนะคะเฮาสิเกิดมาเฮ็ดหยังเกิดมาถ้าบ่มีสมองเป็นของเจ้าของมีปากแต่บ่เว้าความคิดของเจ้าของนะคะนางอยากบอกหม่องนี้เนาะ ก็คืออาสรุปหัวของง่ายๆก็คือหม่องนี้นะคะบ่ว่าบ่ว่าอ่าครูอ้อยนะคะบ่ว่าครูอ้อยเพิ่นสิอ่า เพิ่นสิถือเอ่อนางคิดว่าถือมรสุมช่วงนี้เพิ่นถือมรสุมหลายนะคะแต่ว่านางคิดว่าคนดีๆจังไดก็เป็นคนดีวันยังค่ำนะคะจังไดก็เป็นคนดีวันยังค่ำนางบ่ฮู้จักครูอ้อยโดยส่วนตัวแล้วก็บ่ฮู้จักคนคอมเมนต์โดยส่วนตัวเราเป็นมิตรภาพร่วมกันร่วมโลกนะคะ ถ้าสมมติว่ามีอีหยังขึ้นให้กำลังใจกันนะคะแล้วก็ฟังแล้วก็พิจารณาบ่แม่นว่าเห็นหัวข่าวให้พาดหัวข่าวมาปุ๊บคอมเมนต์ตะลับตับตับเขาไปฟังเขาไปอ่านให้มันแจ้งพิจารณาให้มันแจ้งกระจ่างแจ้งแก่ใจก่อนแล้วค่อยคอมเมนต์นะคะบ่แม่นว่าเห็นหัวข้อปั๊บแล้วก็ลอยนำหัวข้อไปเลยบ่เอาหูซ้ำเพราะว่าคนส่วนมากแล้วขี้คร้านอ่านคร้านที่สุดคือการอ่านนะคะแต่ฟังนี่ก็มีฟังแน่ อ่าแล้วก็นางอยากแนะนำเรื่องนี้ เป็นหยังปากกากับปากกากับอันดินสอมันคือมียางลบฮะปากกาบ่มียางลบนะคะแต่ว่ามันมีลิขิตไว้ลบนะคะแล้วดินสอเนี่ยมันคือมียางลบทั้งหัว เพราะไว้ลบนะคะ เพราะไว้ลบเวลาเขียนผิดปากกาเนี่ยเขียนมันเอายางลบลบบ่ได้มันต้องใส่ลิขิต ถึงบอกว่าชีวิตคนเฮาบ่มีไผ perfect นะคะบ่มีไผ perfect บ่มีไผดีเสมอไปบ่มีผู้ใดเลวเสมอไปนะพี่น้องให้โอกาสกันให้โอกาสซึ่งกันและกันบ่แม่นว่าคนล้มแล้วกระโดดถีบกระโดดถีบกระโดดขุดหลุมฝังนะให้โอกาสซึ่งกันและกันฟังแล้วก็ฟังพิจารณาทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งสองฝ่ายบ่ว่าคู่กรณีหรือว่าคู่ที่เฮากำลังเสพข่าวอยู่เฮาบ่มีเฮาบ่มีเรื่องเกี่ยวข้องดอกพี่น้องเฮาบ่เกี่ยวข้องแต่ว่าเฮาเป็นคนธรรมดาคนนอกที่เสพข่าวของเขานะเฮาเป็นคนเสพเฮาก็ต้องฟังแล้วก็เบิ่งกับพิจารณานะคะถ้าว่าเออเฮาก็มาออกความคิดเห็นในแง่ของเฮานะคะในแง่ของเฮาการออกความคิดเห็นในความต่างบ่ต้องย้านบ่ต้องกลัวนะคะเพราะอีหยังคนเราเกิดมาคิดต่าง คนเราเกิดมาพูดต่างมองต่างทุกอย่างต่างอวัยวะสามสิบสองเหมือนกันเท่านั้นอย่างอื่นต่างกันนะคะ บ่ต้องย้านสิ่งที่เฮาได้เว้าออกไปจงเปิดใจยอมรับกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นบ่ว่าอีหยังถ้าเฮาคิดดีคิดบวกบ่ ตอนที่เฮาเว้าเฮาบ่เจตนารมณ์สื่อถึงไผเฮาก็สิได้แต่สิ่งดีๆกลับคืนมาอาจสิมีร้อนเข้ามาแน่แบบว่าสิ่งที่เฮาบ่ต้องการก็คือคนคิดต่างจากเราเขาคิดต่างดีนะคะคนที่คิดต่างเข้ามาคอมเมนต์มันดีคืออีหยังเพราะเฮาจะได้ประสบการณ์มองหันเฮาจะได้ฝึกจิตเฮาขึ้นเฮาจะได้ให้เฮาเจ้าของเข้มแข็งขึ้นกับการรับคำคอมเมนต์ที่แตกต่าง นะคะคนส่วนมากสิยอมรับความแตกต่างบ่ได้บ่ต้องคนส่วนมากดอกดิฉันนี่ล่ะค่ะครั้งแรกเลยนะคะ เกลียดการเปลี่ยนแปลง คำคอมเมนต์แย่ๆคำคอมเมนต์บ่ดี บล็อกบล็อกทันทีแต่ก่อนอีหยังบ่ดีมาบล็อกบล็อกคู่มือนี่ ไปบล็อกเขาเรื่องอะไรเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาไม่ได้ไปฆ่าไปแกล้งใครแค่เขาคอมเมนต์ความแตกต่างความคิดที่แตกต่างของเขาแล้วก็การมองที่แตกต่างเขาเขาคอมเมนต์มามันดีแล้วนะคะมันดีที่สุดแล้วนะคะพี่น้อง ว้าวว้าว fish โอเค she yeah หืมโอ้ย นะคะเขาคอมเมนต์ที่แตกต่างออกมาดีที่สุดแล้วเฮาก็สิได้ฝึกฝนยิ่งเราเจออะไรบ่อยๆยิ่งเราเจอมรสุมบ่อยๆยิ่งเราเจอปัญหาบ่อยๆเฮาสิเข้มแข็งเฮาสิแข็งแกร่งขึ้นเฮาสิแก้ปัญหาได้ ทุกขณะที่ว่าที่ปัญหานั้นเข้ามานะคะทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะ นั่งอยากบอกว่า คนทั่วโลกเนี่ย บ่มีผู้ใดบ่มีผู้ใดคิดคือกันขนาดฝาแฝดก็ยังคิดต่างนะพี่น้องเนาะอ่ะนะคะนางกะบ่มีหยังหลายนางกะขอตอบนะคะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นอ่าสิ่งที่แบบว่าเอ้ยนางอยากเว้านางสะกิดใจนางนางอยากเว้านางอยากออกความคิดเห็นในแง่ของนางนางเป็นแม่บ้านธรรมดาแต่ว่านางกล้าออกความคิดเห็นในแบบว่าของคนดังที่แบบว่าคนที่เขากำลังเขากำลังจ้องเขากำลังเป็นข่าวอยู่มีทั้ง หัวรุนแรงมีทั้งธรรมดามีทั้งธรรมะธรรมโมมีทั้งมีสารพัดเข้ามานะคะคือเฮานางสิเริ่มแบบว่ามือนี้นะคะมือนี้นางได้เปลี่ยนความคิดเจ้าของแล้วก็ได้เปลี่ยนการกระทำเจ้าของได้ฝึกฝนวิชาเจ้าของมากขึ้นนางอยากเป็น นักข่าวนะคะนางอยากเป็นนักพูดที่ดีนางอยากมีช่องเป็นของเจ้าของนางก็มีแล้วนะคะช่องสันนะคะนี่คือสิ่งที่นางเฮ็ดได้แล้วก็นางอยากเอาสิ่งดีๆในชีวิตของนางมาแบ่งปันนะคะอันใดพ่อแบ่งปันได้ก็แบ่งอันใดพ่ออ่าพ่ออ่ายังก็ค่ะพ่อเสพได้ก็เสพนะคะอันใดที่ว่ามันทำลายจิตใจเฮาเฮาอย่าฝ่าไปเบิ่งอย่าฝ่าไปอ่านให้ทำใจได้ก่อนแล้วค่อยเข้ามาเบิ่งเข้ามาอ่านนะคะเนาะอ่านต่อนะคะนางก็สิขอตอบ เนาะ ค่ะท่านแรกเลยสวัสดีค่ะครูหญิงสวัสดีค่ะครูหญิงแล้วก็สวัสดีค่ะแม่ดองสวัสดีค่ะคุณน้ำหวานอ่าครูหญิงบอกว่าสวัสดีจ้าน้องจุกแสนสวยเพิ่นว่าขอบคุณค่ะแล้วก็แม่ดองมาจังไดสวัสดีค่ะมาดามเพิ่นว่าสวัสดีค่ะ คุณสิอ่าสุสุพิญญาสวัสดีค่ะคุณสิริวัลอ่าหนูแนนสวัสดีค่ะแล้วก็คุณพี่น้อยวัชรีสวัสดีค่ะป้าตาสวัสดีค่ะพี่พี่ตุ้มสวัสดีค่ะ อะไรกับอ่าคุณอ่าคุณหนูแนนว่าจังไดหนูแนนว่าสวัสดีจ้าว่าสันน้องอ้อมหวัดดีจ้าคุณพี่บางออนหวัดดีค่ะพี่เจี๊ยบบอกว่าสวัสดีจ้าแล้วก็พี่ตุ้มบอกสวัสดีจ้า แล้วก็คุณพี่ อ่า คุณพี่อะไรนี่ คุณพี่พี่ไหมพัดไหม <laughs> ก็โทษขออภัยนะคะนั่งจำชื่อเล่นบ่ได้นะคะอ่ะแล้วก็ต่อนะคะแล้วก็โอ้ยเน็ตบ่ดีพะนะแม่ดองนะคะแม่ดองสงสัยเน็ตสิเบิดมันสิสิ้นเดือนแล้วพี่น้องอ่ะแม่ดองฝากไปเติมเน็ตเด้อนะคะอ่ะพี่บังออนสวัสดีค่ะพี่บังออนว่าจังไดสวัสดีค่ะแม่กำนันเพิ่นว่าสวัสดีค่ะนะคะ อะไรก็ป้าตาวสวัสดีค่ะ พี่อ้องสวัสดีค่ะจอยหวัดดีจ้าแล้วก็พี่หน่อยวัชรีเก่งจังเพิ่นว่าขอบคุณค่ะ นางบ่เก่งดอกค่ะแต่ว่านางอ่านางมีความมั่นใจในการเว้าในการใส่ทักษะของนางนางหูว่านางเก่งเรื่องหยังนะคะนางเป็นคนเก่งเรื่องมากเว้า ถ้าเฮาเก่งเรื่องเว้าเฮาก็ต้องเว้าให้มันเป็นนางต้องฝึกฝนนะคะหลายสิ่งหลายอย่างนางบ่ทันเก่งค่ะนางกำลังเรียนรู้นะคะ นางเป็นคนบ่เต็มเป็นคนเป็นนางเป็นคนเป็นน้ำที่บ่เต็มแก้วนะคะรอรับประสบการณ์รอรับการเรียนรู้อยู่เสมอนะคะอันใดมันปรับปรุงได้นางก็ปรับปรุงอันใดมันเฮ็ดได้นางก็เฮ็ดนะคือแบบว่า สิ่งที่ปรับปรุงการปรับปรุงให้ดีขึ้นมันบ่มีหยังเสียมีแต่ได้กับได้แต่เราจะเกลียดการปรับปรุงแค่นั้นแหละค่ะเป็นหยังต้องปรับปรุงฉันดีอยู่แล้วคำที่บอกว่าฉันดีอยู่แล้วฉันเก่งอยู่แล้ว บ่สมควรสิเว้าดอกค่ะเพราะว่า เฮาบ่เฮาบ่ได้ฮู้หยังทุกอย่างเฮาบ่ได้เก่งหยังทุกอย่าง ถ้าเฮาบ่เก่งเฮาก็ต้องเรียนรู้ถ้าเฮาเก่งอยากอัดอยากเป็นคนอ่านักอ่านข่าวที่ดีเฮาก็ต้องไปศึกษาคนที่เขาเป็นนักข่าวศึกษาคนนั้นคนนี้หลายๆคนนะคะแล้วเฮาก็สิได้ข้อมูลได้อ่าหลายสิ่งหลายอย่างได้ความรู้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ คือแบบว่าถ้าเฮา บ่รับฟังไผบ่รับรู้ผู้ใดบ่เบิ่งผู้ใดฉันเก่งแล้วฉันบ่สนใจผู้ใดเฮาก็สิบ่ได้อีหยังเลยเจ้าก็สิอยู่แค่นั้นจะไม่มีการเปิดโลกกว้างสิบ่ฮู้ขี้ฮู้ดากอีหยังกับผู้ใดนะคะหูแต่หูแต่หูเจ้าของรู้แต่หลุมของตัวเองนะคะก็บ่ดีนะพี่น้องเนาะอ่ะตอนอ่ะคุณยุพาสวัสดีค่ะแล้วก็คุณพิรัศมีสวัสดีค่ะ ป้าเต๋าบอกว่าสวัสดีค่ะป้าเต๋าค่ะว่าซั่นอ่ะแล้วก็คุณพิรัศมีว่าจังใด ดีจ้างามตลอดเนาะน้องแคทเพิ่นว่าอ่ะขอบคุณหลายๆค่ะไก่งามเพราะขนคนงามบ่แต่งนะคะเอ้ยคนงามบ่แต่งบ่แต่งนะคะคนงามเพราะแต่งเฮาอยากงามเฮาก็แต่งเอานะคะคือว่าหลายสิ่งหลายอย่างคือชีวิตเฮาร่างกายสังขารเฮานะพี่น้องถ้าเฮาอยากงามเฮาก็แต่งถ้าเฮาอยากสุขภาพดีเฮาก็เบิ่งเจ้าของเฮาก็ดูแลเจ้าของด้วยสมุนไพรนะคะมีการคั่นโฆษณาพร้อมนะพี่น้องอ่านะคะก็คือว่า อ่า บ่ปล่อยตัวให้โทรมเบิ่งเจ้าของตลอดเวลาพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆนะคะซ้ำเฮาสิตายเฮาก็ต้องก่อนเฮาสิตายเฮาก็ต้องดูแลเจ้าของให้มันดีที่สุดบ่เป็นภาระให้ผู้ใดบ่ให้ผู้ใดต้องมายุ่งยากกับสังขารของเฮากับการใช้ชีวิตของเฮา มีความสุขสามีก็กำลังเฮ็ดป่านะคะอ่าต่อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็คุณพี่คุณพี่ลอยสวัสดีค่ะป้าตาว่าจังใดเป็นข้อคิดที่ดีมากๆค่ะขอบคุณค่ะป้าตาขอบคุณค่ะเนาะ ก็ ทุกคนสามารถออกความคิดเห็นได้ทุกคนสามารถเว้าในสิ่งที่เจ้าของต้องการได้แต่ทำไมทุกคนไม่ทำ เพราะทุกคนย่านความคิดเห็นที่แตกต่างคำตอบที่ อีกแง่หนึ่งเขาจะตอบมาหลายต่อหลายคนเป็นแบบนี้เพราะอีหยังเพราะว่านางเคยเป็น ถ้าถามไปแล้วคำตอบออกมาแบบนี้ถ้าเว้าไปแล้วคำตอบมาแบบนี้เฮาต้องคิดเผื่อไว้แล้วเฮาก็ทำใจไปเลยนะคะ คำตอบออกมาดีเฮาก็ภูมิใจคำตอบออกมาบ่ดีถ้าคำตอบนั่นออกมาบ่ดีเฮาก็แค่เสียใจแต่มันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นมันจะทำให้เราพัฒนาขึ้นจากที่ไม่เคยยอมรับไม่เคยเจออะไรถ้าเราได้เจอครั้งแรกครั้งแรกเจ็บปวดครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าเฉยชาแล้วก็ไม่รู้สึกแล้วก็จะเก็บนั้นมาอ่าโอเคขอบคุณนะคะที่ติชมยังค่ะหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องอ่านะคะ แล้วก็เพื่ออ่าคุณน้องอ้อมมาจังใดตื่นเศร้าเศร้าเศร้าอ้อมนอน อ้อมอ้อมนอนกลับจ้าอ้อมนอนหลับเพิ่นว่าอ่ะนะคะอ่าล่ะกับคุณพี่ร้อยว่าจังไดสวัสดีค่ะน้องแคทขอให้ครอบครัวนางมีความสุขและสบายสุขหลายๆจ้าสาธุขอบคุณหลายๆนะคะพรใดที่ให้น้องมาน้องขอให้พรนั้นกลับไปหาสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะทุกคนก็ต้องการคำอวยพรทุกคนก็ต้องการคำเว้าดีๆจากเพื่อนร่วมโลกนำกันแม่นบ่คะเฮาก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันบ่ว่าอีหยังมันสิเกิดขึ้นเราจะผ่านมันไปได้ทุกอย่างนะคะ ต่อนะคะอ่ะน้องอ้อมว่าจังไดสวยแต่เช้าเลยเป็นว่าอ่ะเฮานะคะเฮาเป็นแม่บ้านนะคะเราเป็นแม่บ้านยุคใหม่ยุค สี่จี นะคะห้ามตกยุคห้ามตกเทรนนะคะตื่นมาหัวหยุ่งหัวหยองแต่ว่ากะเตต้องเซ็กซี่บ่ได้สาอยู่แต่ว่ามันก็ยังงามนะคะหานั่นหานี่มาหนีบขึ้นนะคะเป็นแม่บ้านยุคใหม่ที่ไม่อุยุอะยะนะคะนี่ละ <laughs> อุยุอะยะ <laughs> เนาะอัดต่อนะคะ แล้วก็เพื่อนดอกอ้อหวัดดีจ้ามาแล้วมาแล้วเพิ่นว่านะคะแล้วก็ป้านารีสวัสดีค่ะป้านารีว่าจังไรสวัสดีตอนเช้าจ้าวันดีๆวันสุขใจค่ะมาดูย้อนหลังว่าสั่งขอบคุณค่ะป้านารีขอบคุณค่ะเพราะว่ามาดูสดหรือว่ามาดูย้อนหลังนั่งก็ขอบคุณสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะอ่านะคะแล้วก็ต่อแล้วก็คุณอ่า คุณพี่หญิงว่าจังไดพี่หญิงกำลังชมแล้วก็ผู้แล้วก็ดอกอ้อว่าจังไดพูดได้ถูกว่าสั่นอ่านะคะขอบใจจ้า แล้วก็ดอกอ้อว่าจังไดเพื่อนแคทพูดได้ถูกใจหลายว่าสันอาขอบใจเนาะเพื่อนนะคะก็คือว่า นะมีคำเว้าของนางคิดของนางนี่มีทั้งถูกใจมีทั้งบ่ถูกใจนะคะแต่ว่าอันนั้นคือมันดีถูกใจเบิดกับบ่ดีผิดใจเบิดกับบ่ดีมันต้องผสมผสานกันโลกเฮามันเชื่อมโยงซึ่งกันและกันเชื่อมโยงทุกอย่างมาใส่กันเราเป็นแม่เหล็กเราดูดสิ่งสิ่งที่เราต้องการให้เชื่อมโยง มาหาเรานะคะเฮาเป็นคนดูดเฮาเป็นแม่เหล็กนะคะเนาะ แล้วก็น้องอ้อมว่าถูกต้องว่าสันน้องอ้อมว่าอ้อมจิเอามาพัฒนาตัวเองค่ะเอื้อยว่าสันอ่าเนาะน้องอ้อมก็คือว่าพี่ก็ได้ประสบการณ์จากน้องอ้อมน้องอ้อมก็ได้ประสบการณ์จากพี่แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันอันใดมันบ่แม่นว่าคนอายุน้อยกว่าเขาสิว่าอย่าไปบอกว่าเฮ้ยอายุแค่นี้บ่สนอย่าไปดูถูกอายุนะคะอายุของคนบ่เกี่ยวว่าความคิดสิเป็นแบบใดบางคนใหญ่แล้วความคิดบ่มีบางคนอายุน้อยๆความคิดดีนะคะถึงบอกว่ารับฟังเด็กรับฟังผู้ใหญ่รับฟังคนแก่รับฟังทุกเพศทุกวัยแล้วเฮาถึงได้ข้อแตกต่างของทุกเพศนะคะนี่คือกำไรชีวิตของเฮานะคะพี่น้องนะอ่ะต่อนะคะ แล้วก็อ่าน้องอ้อมว่าจังไดใช่ค่ะครูอ้อยเป็นอีกครูที่รักนะคะอันนี้คือน้องอ่าน้องอ้อมเพิ่นบอกว่าเป็นอีกครูนึงที่รักนะคะน่าอยากบอกว่าคำว่าครูเนี่ยบ่มีบ่มีเสียหายนะคะบ่มีเสียหายเนาะครูนี่มีแต่ให้แล้วก็มีแต่สอนสิ่งดีๆแล้วก็เข็มทิศนำชีวิตนี่ก็คือแบบว่าคนที่เขาบ่มีความ ยังคิดบ่ถึง ยังบ่ทันได้ตรัสรู้เรื่องการใช้ชีวิตพอได้มาฟังคลิปของครูอ้อยหรือว่าคลิปของคนที่ให้ความคิดดีๆคลิปดีของหลายๆคนที่อยู่ใน YouTube ที่แบบว่ามามาให้วิมาให้ความคิดมาให้แง่คิดมาให้ข้อข้อคิดดีๆพอเฮาเข้าไปอ่านเบิ่งไปฟังเบิ่งมันใช่เอามาประประยุกต์เอามาปรับเอามาใส่กับชีวิตเฮาก็บอกว่านี่แหละค่ะที่นางถึงบอกว่า อ่า การที่ว่าคนมาแบ่งปันอีหยังจักอย่างหนึ่ง มันดีนะคะมาแบ่งปันแนวทางใช้ชีวิตประสบการณ์นั้นประสบการณ์นี้มาสอนสิ่งดีๆมาบอกสิ่งดีๆนะคะ นางอยากบอกว่านี่สามารถเฮาสมควรติดตามเฮาสมควรเสพข่าวนี่แต่ว่าที่ไปบอกว่าฆ่าคนตายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นี่ละบ่สมควรสิเสพเลยนะคะอันใดที่แบบว่ามันให้ให้ประเทศชาติเจ้าของ อ่าสังคมย่ำแย่น่ะอย่าไปติดตามกันหลายอย่าไปเบิ่งกันหลายนะพี่น้องแต่ว่านางก็ห้ามผู้ใดบ่ได้นะนางห้ามผู้ใดบ่ได้นางห้ามเจ้าของเอง อันใดที่แซ่ได้ก็คือการข้อคิดดีๆการแบ่งปันสิ่งดีๆฟังแล้วมีประโยชน์ฟังแล้วดีนางสิแซ่ออกไปนะคะอันใดมันบ่ดีอันใดเบิ่งแล้วเจ้าของฟังแล้วเบิ่งแล้วเห็นแล้วซ้ำอกซ้ำใจรู้สึกบ่ดีย่ำแย่นางสิบล็อกแล้วก็ลบทันทีเลยนะคะ บล็อกอันนั้นทันทีเลยมีอันใดลบๆอันใดแย่ๆนางสิบ่เข้าไปติดตามบ่เข้าไปเบิ่งบ่เข้าไปเสพนะคะอ่าแล้วก็เรื่องที่บล็อกอ่ายังเว้าบ่จบนะคะเรื่องบล็อกคนเนาะแต่กี้นี่อีหยังบ่ดีมากก็บล็อกคนนั้นบ่ดีมากก็บล็อกอันนี้บ่ดีมากก็บล็อกคู่มือนี่บ่บอกบ่บล็อกแล้วนะคะเราจะไปบล็อกเขาทำไมนะคะเขาคิดต่างจากเรานะคะเขาคิดต่างจากเราไม่ต้องไปบล็อกเขานะคะแค่เราเลิกกดติดตามแค่นั้นเองนะคะถ้าบ่ดีเนาะก็คือแบบว่ามันบ่ได้มีประโยชน์หยังกับเฮานะคะเฮาบ่ต้องไปติดตามนะคะพี่น้องเป็นอิหยังที่แบบว่าไร้สาระแล้วก็บ่ดีเฮาก็บ่ติดตามแล้วก็แต่บ่ต้องไปบล็อกเขานะคะให้เขาให้เขาเห็นความเจริญรุ่งเรืองของเฮาให้เขาเห็นการพัฒนาของเฮาสิดีกว่า เราไม่จำเป็นต้องไป บอกเขาเพราะว่าเขาก็มีอ่าอิหยังก็อ่า เสรีภาพสิทธิส่วนบุคคลนะคะของเขาเนาะปล่อยเขาไปเฮาบ่ต้องแค่บ่ต้องไปสนใจเขาบ่ได้มาเฮ็ดหยังให้เฮาเดือดร้อนนะคะแค่ข่าวของเขามาโผล่อยู่หน้าเฟซของเฮาเฮาก็ทำได้ก็คือการ เลิกติดตามเขาซะประมาณนี้นะคะอ่ะต่อเนาะอ่ะ แล้วก็แชร์วนไปค่ะ วนค่ะเชิญวนว่าสันอาขอบใจจ้าน้องอ้อมเอ้ยแคทงามหลายหลายพนอาขอบใจแต่มือได้มือนี่งามมืออื่นก็งามงามคู่มือนะคะงามคู่มือซ้ำสิตายก็คือสิแบบว่าสิงามแล้วเนาะเอออืมฝันไปซะมันคือสิงามตลอดบ่ค่ะมันเป็นไปบ่ได้คนเฮามันก็มีมือมือคล้ายๆกับดอกไม้ดอกตูมดอกบานดอกบานบานบานแล้วก็หล่นร่วงโรยนะคะนี่คือชีวิตของคนเฮาเนาะ มีสดใส มีเหี่ยวแห้งสุดท้ายก็กลับคืนสู่ธรรมชาติลงอ่าถูกฝังลงดินหรือบ่กระเผานะคะชีวิตคนเฮามันตายได้นะคะบ่ว่าสิดังขนาดใดก็ตายสิรวยขนาดใดก็ตายสิจนปานใดก็ตายทุกคน บ่มีผู้ใดอยู่ครองโลกนะคะตายสู่ผู้สู่คนก่อนสิตายก็แบ่งปันสิ่งดีๆนะคะสร้างกรรมดีไว้ดีกว่าสร้างกรรมชั่วนะคะอันไหนที่มันดีก็เจ้าของและก็ดีเพื่อคนอื่นด้วยเฮาก็จงเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะบ่มีอีหยังบ่มีอีหยังบ่ดีถ้าว่าคำว่าดีๆมีแต่สิ่งดีๆเพื่อตัวเองในวันนี้แล้วก็เพื่อตัวเองในพรุ่งนี้อนาคตนะคะเนาะนี่แหละคือคือสิ่งที่เฮาทำได้นะคะ ต่อนะคะแล้วก็น้องอ้อมว่าสุดยอดสุดยอดว่าสั่งขอบใจจ้าน้องอ้อมว่าว่างว่างสหาน้องแน่เด้อว่าสันโอเคจ้าถ้าพี่ว่างเนาะพี่จะเขียนหานะจ๊ะคุณพี่พี่กุลสวัสดีค่ะคุณพี่ศรีสวัสดีค่ะน้องอ้อมว่าสกิดหาอ้อมแน่ว่าสันอ่าได้พี่สกิดหาเนาะถ้าพี่อาร์ตแล้วนะจ๊ะแล้วก็น้องเพื่อนอ้อว่ากาแฟเพื่อนดื่มทุกวัน น้ำหนักลดเลิศว่าสันอ่านะคะก็อ้อมว่า ดอกอ้อว่าดื่มกาแฟเฮาแล้วน้ำหนักลดน้ำหนักลงนะคะอยากหูแบบใดก็ไปถามอ้อนะคะเนาะอ่ะนะคะประสบการณ์ของเพิ่นนะคะเพิ่นดื่มแล้วน้ำหนักเพิ่นลงเนาะอ่ะแล้วกับเจ๊พาสวัสดีค่ะคุณพี่จำปาสวัสดีค่ะเจ๊พาว่าจังได สวัสดีค่ะน้องแคทเธอเลิศและมั่นใจและน่ารักมากๆค่ะอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเจ๊พาเนาะขอบคุณสำหรับมิตรภาพดีๆที่ให้กันมานะคะทุกท่านเลยนะคะขอบคุณหลายๆเนาะก็คือว่าหลายต่อหลายคนมาให้กำลังใจหลังบ้านเบิ่งคลิปแล้วรู้สึกดีเบิ่งคลิปแล้วมีกำลังใจนั่งก็มีกำลังใจ